สวัสดีค่ะก็เมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่ารักษายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเรารักษาครบไปแล้วอย่างเช่นคนไข้ผ่าตัดไปแล้วฉายแสงไปแล้วแล้วก็ได้ยาเคมีบำบัดไปแล้วเนี่ย เราจะเฝ้าระวังการกลับเป็นซ้ำได้ยังไงนะคะก็ต้องอย่างอื่นก่อนได้อันแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าการหายขาดของการหายธรรมดาและกันของมะเร็งลำไส้แปลว่าอะไรนะคะการหายก็หมายถึงการที่เราตรวจไม่พบมะเร็งนะคะทั้งในแง่ของการตรวจร่างกายนะคะอันที่2คือการตรวจเอ็กซเรย์อาจจะตอนนี้ถ้ามะเร็งลำไส้ต้องใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็การตรวจเลือดด้วยนะคะก็คือไม่พบมะเร็งเลยนะคะแต่ทีนี้ เขาเรียกว่าการหายนี่มันมีหลายแบบหนึ่งคือหายขาดไปเลยในทางโรคมะเร็งเราจะใช้เลขที่ประมาณ5ปีถ้า10ปีนี่ชัวร์แล้วเช่นสมมุติว่า ท่านไหนมีญาติเคยเป็นมะเร็งรักษาไปแล้ว5ปีโรคไม่กลับมาโอกาสเราก็จะบอกไว้เลยว่าเนี่ยโอกาสหายขาดแทบจะเกือบมากๆแล้วใกล้ๆ 100% ถ้า10ปีนี่โอกาสหายขาดค่อนข้างชัวร์นะคะทีนี้ในมะเร็งลำไส้เนี่ยถ้าเกิด ในช่วง การตรวจติดตามประมาณ 2-3 ปีแรกแล้วมันมีการกลับมาของโรคซึ่งมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็น period ที่โรคมันชอบกลับมาเช่นสมมติเพิ่งจบการรักษาไปปี2ปีสักพักหนึ่งค่ามะเร็งขึ้นคนไข้เริ่มมีอาการเนี่ยเราก็จะเรียกว่าที่ผ่านมาเขาหายขาดชั่วคราวนะคะก็คือมันจะเข้าสู่ระยะการกลับเป็นซ้ำนั่นเองนะคะทีนี้การจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเฝ้าระวังการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งยังไงดีถ้าสมมติว่านอกจากการมาพบแพทย์นะคะก็ต้องรู้ก่อนว่าการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งเอาเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งๆเนี่ยมันขึ้นกับอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คือระยะของมะเร็งนะคะตรงไปตรงมาเมื่อกี้อาจารย์โชว์สไลด์ไปแล้วว่ายิ่งระยะที่1ผ่าตัดให้ยา หรือระยะที่2 3ให้ยาเนี่ย โอกาสหายขาดก็จะเขาเรียกว่าน้อยลงตามลำดับก็คือระยะต้นๆยิ่งดีว่างั้นพอระยะเริ่มมากขึ้นโอกาสกลับเป็นซ้ำก็อาจจะมากขึ้นแต่ว่ามันก็ ไม่ได้เยอะเพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้รับการรักษาที่ดีเต็มที่แล้วนะคะอันที่2คือการรักษาที่ได้รับเช่นถ้าสมมติว่าคนไข้มารับการรักษาสม่ำเสมอไม่หนีหายไปไหนซะก่อนก็จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งเช่นผ่าตัดไปแล้วแล้วก็นัดมาให้ยาเคมีบำบัดคุยเรียบร้อยแล้วใจไม่กล้าพอกลับบ้านแล้วก็หายไปเลยไม่มา follow up อีกเลยซึ่งอันเนี้ยเราก็จะถือว่าการรักษามันไม่ครบถ้วนนะคะก็จะทำให้ความสมบูรณ์ในแง่ของการรักษามันไม่ครบเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำมีโอกาสมากขึ้นได้หรือชนิดของเซลล์มะเร็งก็ได้ความดุของเซลล์มะเร็งไม่เหมือนกันอย่างเช่น ถ้าเทียบกันมะเร็งลำไส้กับมะเร็งปอดสมมติเป็นระยะที่1เหมือนกันโอกาสการกลับเป็นซ้ำของปอดมากกว่าลำไส้ธรรมชาติโรคมันเป็นแบบนั้นนะคะหรือ พฤติกรรมความเสี่ยง คนไข้รักษาเรียบร้อยดีแล้วกลับไปใช้ชีวิตเสี่ยงเหมือนเดิมเช่น หนึ่งคือไม่กลับไปสูบบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยโรคที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงก็อย่าลืมว่าจริงๆลำไส้เรายาวเนาะมันเป็นไปแล้วจุดหนึ่งจุดอื่นๆก็ไม่ใช่แปลว่ามันอยู่รอดปลอดภัยถ้ามันยังกลับไป เจอกับความเสี่ยงเดิมๆมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งได้นะคะหรืออวัยวะที่เป็นต้นกำเนิดที่แจ้งไปแล้วธรรมชาติของแต่ละมะเร็งแต่ละชนิดแต่กำเนิดไม่เหมือนกันเซลล์เขาจะมีเซลล์หน้าตาดีหน้าตาไม่ดีเกรด1 2 3ตรงไปตรงมาเกรด3ก็แย่กว่าเป็นต้นนะคะ ทีนี้เมื่อกี้อันนี้ขอข้ามไปเลยก็คือจะบอกว่าไม่มี 100% ของการรักษาไปแล้วจะบอกหมอจะบอกว่าเอ้ยคุณหาย 100% เลยคนไข้ไม่มั่นใจว่าไม่มีใครพูดแบบนั้นได้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะต่อให้เป็นระยะที่1รักษาดียังไงก็ตามก็จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ การเฝ้าระวังเราจะถามยังไงบ้างสมมุติว่าคุณลุงคุณป้าสมมติเคยเป็นมะเร็งลำไส้ไปแล้วถ้าทุกคนในที่นี้อาจจะมีคนไข้นั่งอยู่ก็ได้ก็จะรู้ว่าเวลาช่วงแรกๆเนี่ยเราจะนัด follow up ค่อนข้างถี่อย่างเช่น3เดือนถึง6เดือนนะคะถ้าเกิดว่าช่วง เลยปีแรกไปแล้วอาจจะห่างขึ้นหลังจากผ่าตัดให้ยาเคมีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทุกครั้งที่คนไข้จะมาเราก็จะซักประวัตินะคะทีนี้จะซักประวัติอะไรบ้าง ก็จะถามเสมอหนึ่งว่าอาการมันมีอะไรที่ผิดปกติไปไหมคำถามที่แพทย์จะชอบถามบ่อยๆคืออะไรคะเวลาแบบหนึ่งคือเบื่ออาหารไหมน้ำหนักลดหรือเปล่าการขับถ่ายยังปกติไหมคืออันนี้เป็นคำถามเขาเรียกว่าคัดกรองคร่าวๆว่าถ้าคนไข้เอาเป็นว่าถ้าเกิดเขารักษาครบแล้วแล้วอาการมันเขาเรียกว่าใกล้เคียงปกติดีขึ้นเขาจะต้องน้ำหนักดีขึ้นกินข้าวได้มากขึ้นแล้วก็น้ำหนักใกล้เคียงปกติอะค่ะก่อนที่จะป่วยแต่ถ้าวันดีคืนร้ายมะเร็งมันจะทำให้ความอยากอาหารของเราน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะบอกเลยเบื่ออาหารอยู่ดีก็น้ำหนักลดไม่ได้ตั้งใจเลยออกกำลังกายเท่าเดิมทำไมน้ำหนักลดเยอะก็ไม่รู้อันเนี้ยต้องสังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรืออาการที่มันเป็นการลุกลามของโรคไปยังอวัยวะนั้นๆเช่นคนไข้มีการลุกลามไปที่ปอดคนไข้ก็จะบอกว่าเอ้ยอาจจะไอหรืออาจจะเหนื่อยเนี่ยอันนี้คนไข้อาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องเฝ้าระวังอาการที่จะเกิดขึ้นนะคะหรืออยู่ดีๆตาเหลืองตัวเหลืองก็จะบอกว่าเอ๊ะโรคไปที่ตับหรือเปล่าพวกนี้ก็จะมีอาการแสดงตามอวัยวะที่ไปนะคะ อันที่2คือการตรวจเลือดการตรวจเลือดเนี่ยในของมะเร็งลำไส้เนี่ยเราจะมีว่ามันเรียกว่าค่ามะเร็งก็คือเขาเรียกว่า CEA ไม่แน่ใจทุกท่านเคยได้ยินไหมคะแต่จริง CEA ย่อมาจาก Carcino Embryonic Antigen ก็คือมันเป็นสารที่สร้างจากลำไส้ใหญ่คือคนปกติจะมีค่านี้อยู่แล้วแต่ไม่ได้แปลว่าคนปกติเป็นมะเร็ง ฟังทันนะคะหมายถึงว่าลำไส้เราก็สร้างไอสารนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องอยู่ในระดับที่ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีมะเร็งขึ้นมาไอสารเหล่านี้ก็จะมากขึ้นกว่าปกติแต่ในทางกลับกันก็จะบอกว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งจริงเนี่ยมีโอกาสที่ค่ามะเร็งจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวนะคะก็คืออีกครึ่งนึงอาจจะไม่ขึ้นก็ได้คือก้อนมะเร็งเขาอาจจะไม่สร้างสารนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าการที่ค่ามะเร็งไม่ขึ้นไม่ได้บอกว่าเราไม่เป็นนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันขึ้นในระดับที่เยอะก็จะบอกว่าเนี่ยมีโอกาสถ้าตรวจไปอาจจะเจอ แต่ว่าต้องระวังว่าในภาวะบางอย่างอย่างเช่นลำไส้อักเสบกระเพาะอักเสบเนี่ยไอ้ค่านี้มันสร้างจากอวัยวะที่มันเป็นต่อมเพราะฉะนั้นมันก็ค่าเหล่านี้ก็จะขึ้นได้เหมือนกันเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆว่าเอ้ามาตรวจสุขภาพแล้วก็ค่ามะเร็งขึ้น หรือจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าก็ต้องซักประวัติแล้วก็ตรวจกันใหม่นะคะ ทีนี้การถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อันนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยคนไข้มีรอยโรคอยู่ตรงนี้ตรงตับตรงนี้ค่ะก็คือโรคเขากลับมาเป็นซ้ำซึ่งบางทีอาการไม่มีเราก็จะต้องใช้การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในช่วง2ปีแรกเนี่ยหมอจะทำบ่อยประมาณทุก6เดือนทำแล้วเพื่อจะดูว่าในคนไข้ที่ซักประวัติก็ปกติค่ามะเร็งก็ปกติเนี่ยบางทีมันไปโผล่ตรงนั้นได้ก็ต้องใช้หลายๆอย่างคู่กันแต่พอเลยสัก 2-3 ปีไปแล้วคือช่วงที่มันชอบกลับมาไปแล้วเนี่ยเราก็จะนัด follow up ห่างขึ้นได้นะคะโอกาสการกลับเป็นซ้ำมันก็จะน้อยลงนั่นเอง อันนี้ก็จะเห็นว่ามีโรคกลับมาที่ปอดเต็มไปหมดเลยไอ้ตรงคนไข้ชอบถามอันนี้ไม่ใช่มะเร็งนะคะหัวใจอันนี้หัวใจอันที่ก้อนกลับมาคือตรงนี้ตรงจุดขาวๆเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นเราจะเห็นว่ามีโรคกลับมาที่บริเวณปอดปอดนี่เป็นอวัยวะที่มะเร็งลำไส้ก็ชอบไปเช่นกันตับกับปอดมีอยู่2ที่นะคะ นี่เอ็กซเรย์ธรรมดาบางทีต้องบอกว่ามันจางเนาะซึ่งบางทีก้อนเล็กๆเราจะมองไม่เห็นอันนี้ก็เป็นเหตุให้ว่าเราอาจจะต้องใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในการตรวจติดตามนะคะ อีกอันนึงก็คือการส่องกล้องนะคะสมมุติว่าผ่าตัดให้ยาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะส่งคนไข้กลับไปหาคุณหมอผ่าตัดอีกทีนึงเพื่อสำรวจภายในลำไส้ว่าหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยดีหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าบางท่านเนี่ยช่วงแรกนึงก้อนมันใหญ่มากค่ะคุณหมอเขาไม่สามารถใส่กล้องขึ้นไปเหนือต่อรอยโรคนั้นได้เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้สำรวจเลยว่าไอ้ลำไส้ที่มันอยู่ไกลขึ้นไปเนี่ยมันมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะส่งกับคนไข้กลับไปสำรวจอีกรอบนึงนะคะว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวภายหลังการเข้ารับการรักษาทำยังไงนะคะเดี๋ยวเรื่องอาหารเดี๋ยวขออนุญาตยกให้อาจารย์นดิศรและทีมเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี session อีกอันนึงอันที่2การออกกำลังกายมีคำถามมากเลยว่าคนที่ หลังเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งแล้วเนี่ยออกกำลังกายได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้เขามีข้อมูลว่าอาจจะต้องทำตัวให้ active ด้วยซ้ำเพราะถ้าเกิดว่า เราไม่มี active สมมติเคยออกกำลังกายแล้วก็ไม่ออกเงี้ยก็อาจจะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวอะไรก็ได้นะคะถามว่าเราจะออกกำลังกายวิธีไหนดีเขาก็แนะนำว่า เรียกว่าให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิกด้วย ขนาดปานกลางขนาดปานกลางก็คือว่าให้เอา อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดซึ่งคิดมาจากเอา220นะคะทุกท่านเอาเลข220ลบกับอายุตัวท่านเองนะคะเช่นเอาอายุ7อายุ60แล้วการ220ลบ60แล้วก็ได้เท่าไหร่เอ่ยคะ ได้160ถูกไหมเราก็เอา 55-70% คูณเข้าไปก็อย่างเช่นอาจจะได้เท่าไหร่นะคะ คิดไม่ทันแล้วค่ะก็อันนั้นแหละคือเรทที่ควรจะต้องเป็นเนาะซึ่งก็ ทุกท่านก็ลองออกกำลังกายได้แต่ถามว่าถ้าออกกำลังกายประเภทไหนทำได้หมดเดินเร็วก็ได้ หรือว่าปั่นจักรยานว่ายน้ำก็ได้ แต่สำคัญเขาบอกอันนึงต้องเป็นการออกกำลังกายที่คนไข้ชอบนะคะ ไม่ใช่แปลว่าเกิดมาเราไม่เคยทำอย่างนี้แล้วเราออกกำลังกายโหเราเครียดมากก็พยายามเลือกอันที่เท่าที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แต่ก็แนะนำให้ออกกำลังกายถามว่าจริงๆเอาย้อนกลับไปตอนระหว่างให้ยาเคมีนี่ไปทำงานได้ไหมก็ยังได้เลย เพราะว่าถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดเนี่ยโอเคก็เขาก็แนะนำให้คนไข้มี activity นะคะ อันถัดไปคือพักผ่อนให้เพียงพอนี่ทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้ว มีคำถามปีที่แล้วว่าเอ๊ะกินยานอนหลับได้ไหมในช่วงที่เรารับการรักษาเนี่ยได้นะคะเพราะเราต้องการให้คนไข้พักผ่อน แต่พอคนไข้กินในช่วงนั้นแล้วปกติพอรักษาเสร็จคนไข้จะกินต่อเนาะก็เอาเป็นว่าพยายามหาวิธีการนอนหลับโดยการสร้างบรรยากาศไปก่อน แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ใช้ในเท่าที่จำเป็นนะคะ อันถัดมาก็คือสังเกตอาการที่ผิดปกติเมื่อกี้แจ้งไปแล้ว ในคนไข้ที่คลินิกตอน follow up เนี่ยอาการคนไข้เนื่องจากว่าคนไข้จะมีความแบบว่าตกใจเนาะคือเคยเป็นมะเร็งไปแล้ว ฉันจะไม่อยากกลัวมะเร็งไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาการอะไรผิดปกติคนไข้จะมาถามหมด เช่นครั้งนี้ไอ แต่เพิ่งไอมาเท่าไหร่คะ2วัน ก็คือบางทีอาจจะเป็นหวัดหรือเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแนะนำว่าถ้ามันมีอาการที่เรารู้สึกว่าเราดูต่อเนื่องแล้วมันไม่หายเนี่ยค่ะถามแพทย์ได้เลยนะคะ เป็นก้อนเป็นติ่งอะไรที่ไหนถามมาเถอะไม่เป็นไรเรายินดีที่จะตอบนะคะ สุดท้ายเลยก็ข้อมูลสำคัญมาก คือปัจจุบันจะมี LINE Group มีเพจนู้นนี้เต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอันไหนที่เรารู้สึกว่าเรามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ใบนู้นนี้นั้นรักษามะเร็งอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เอาข้อมูลนั้นแล้วก็มาถามแพทย์เจ้าของไข้ได้ หรือว่าถามคุณหมอท่านไหนก็ได้นะคะ เราจะได้ช่วยให้คำแนะนำที่ถูกต้องได้นะคะ ก็อันนี้เป็น จบสำหรับ session นี้ เดี๋ยวขอมอบ session ต่อไปให้พิธีกรอีกทีหนึ่งค่ะ